สุดฮาซอกจินแห่ง BTS จำลองเหตุการณ์ชมคอนเสิร์ตหลัง Big Hit Music มีกฎไม่ให้ส่งเสียงกรี๊ด สวัสดีทุกคนนะคะ เรื่องนี้ที่แฟนรอคอยกันมานานค่ะ Big Hit Music ค่ะได้เปิดเผยว่า BTS จะจัดคอนเสิร์ต 3 วันนะคะที่กรุงโซลที่เกาหลีใต้ค่ะ กลุ่มจะแสดงในวันที่ 10 11 13 มีนาคมนี้นะคะ ที่โซลโอลิมปิกก็จะมีตัวเลือกแบบให้รับชมกันนะคะ แบบตัวต่อตัวสามารถเข้าร่วมผ่านการแสดงแบบ stream สดได้เช่นกันค่ะ ก่อนคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสนะคะสหรัฐอเมริกา 4 วัน 4 คืนนะคะ ในวันที่ 8 9 และ 15-16 เมษายน 2022 ที่สนามกีฬาออริเจนส์และบางประเทศค่ะ ก็สามารถรับชมแบบภาพยนตร์ได้ด้วยเช่นกัน อย่างเอเชียเรานะคะ ก็จะมีเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ล่าสุดมีประเทศไทยเราแล้วนะคะ เพิ่ม list เข้ามาก็สามารถรับชมแบบภาพยนตร์กันได้แล้วค่ะหลังจากที่ทาง Big Hit Music ได้เผยแพร่แผนประกาศนะคะ และมีกฎมีข้อห้ามนะคะ ในการชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ว่ามีอะไรแบบไหนบ้าง เราอยากจะขอบคุณอาร์มี่ทุกคนที่อดทนรอคอยคอนเสิร์ตในครั้งนี้แบบตัวต่อตัวที่เกาหลี อย่างไรก็ตามด้วยมาตรการป้องกันโควิด -19 จะมีข้อจำกัดที่เข้มงวดเกี่ยวกับวิธีที่อาร์มี่สามารถเข้าร่วมแบบตนเองได้ งานนี้จึงงดเว้นการตะโกน ยืนขึ้น ในระหว่างงาน ให้อาร์มี่สามารถมีส่วนร่วมในการเชียร์ด้วยการปรบมือแทนแน่นอนว่านี่เป็นข้อควรระวังนะคะ เพื่อความปลอดภัยให้กับแฟนๆสามารถรับชมแบบการสนับสนุนในรูปแบบอื่นได้ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นการปรบมือแต่ส่งเสียงเชียร์นั้นนะคะ แบบถูกจำกัดแบบเคร่งครัด ทันทีค่ะ ที่มีกฎข้อห้ามแบบนี้ออกมาหนุ่ม BTS นะคะ ก็ไม่พลาดที่จะจำลองเหตุการณ์ค่ะ ว่าการส่งเสียงกรี๊ดนั้นว่ามันจะมีลักษณะในรูปแบบไหนบ้างค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ ที่ทางพี่จิน พี่เจโฮปแทยองและจองกูค่ะ ได้มานั่งไลฟ์สดเมื่อวานนี้ ซึ่งแฟนเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็หายคิดถึงไปตามๆกันหนุ่มๆได้มานั่งพูดคุยในเรื่องราวต่างๆนะคะ ทั้งสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ พูดคุยในเรื่องคอนเสิร์ตนะคะ ที่กำลังจะมาถึงนี้หนุ่มจองกุ๊กยังได้บอกอาร์มี่อีกด้วยว่า ตอนนี้ตัวเขาเองกำลัง diet อยู่นะ เพื่อคอนเสิร์ตในครั้งนี้พี่จินยังได้กล่าวเสริมว่า ผมเองก็ต้องดูแลตนเองเหมือนกันนะครับ คือต้องเพิ่มน้ำหนักหน่อย น้ำหนักลดลงเยอะเลยประมาณนี้หลังจากที่มีกฎข้อห้ามออกมาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเข้าใจยากในเรื่องการชมคอนเสิร์ต แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับแฟนๆนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเข้าร่วมคอนเสิร์ต K-POP และปฏิบัติตามความปลอดภัยอย่างเต็มที่ แต่ไม่สามารถส่งเสียงเชียร์อย่างเต็มที่ออกมาจากใจได้ค่ะหนุ่มๆนะคะ ได้พูดคุยกันประมาณว่าเราต้องสื่อสารด้วยการปรบมือ ถ้าถามว่าทุกคนจะสนุกไหมครับ ถ้าตอบว่าสนุกค่ะให้ปรบมือ1ครั้ง ถ้าถามว่าทุกคนหนาวไหม อาจจะปรบมือ2ครั้ง พี่เจโฮปนะคะ ได้กล่าวเสริมว่า แต่เรื่องนี้เราก็ต้องไปสัมผัสเจอเหตุการณ์จริงก่อน พูดตรงๆก็ไม่คุ้นชินเลยนะ เหมือนว่าเราต้องส่งเสียงด้วย คือมันต้องมีพลังด้วยเสียง จองกุกได้กล่าวเสริมว่าปรบมือตลอดเลยน่าจะเจ็บฝ่ามือนะ ส่วนแทยองได้ถามพี่จินด้วยว่าฮยองถ้าเกิดว่าอยากส่งเสียงออกมาล่ะจะต้องทำยังไง พี่จินนะคะ ก็ได้ตอบพร้อมกับแสดงท่าทางนะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ เราส่งเสียงแบบภายใน พี่จินก็แสดงให้ดูนะคะ ส่งเสียงแบบปิดปากออกมาแบบเต็มที่ ตามด้วยปรบมือรัวๆ หลังจากที่ได้แสดงเหตุการณ์จำลองแล้วนะคะ พี่จินได้บอกด้วยว่าแบบนี้มีคอแห้งนะ ไม่ควรทำแบบนี้จริงๆ ไม่ได้เลยนะแบบนี้ ทุกคนดูแลคอกันดีๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตามที่พี่จิน พี่เจโฮป แทยอง และจองกุกค่ะ ได้มาไลฟ์สดเพื่อมาพูดคุยกับแฟนๆที่ผ่านมา มีการจำลองเหตุการณ์นะคะ เมื่ออาร์มี่ชมคอนเสิร์ตแต่ห้ามส่งเสียงกรี๊ดก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ช่อง Star NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ